ปรี้ยวหวานทะเลนะครับ วันนี้เราจะมาผัดเปรี้ยวหวานกินกัน เปรี้ยวหวานอันนี้นี่เราจะใช้ของทะเลทำก็มีกุ้งปลาหมึกปูอัด แล้วก็ลูกชิ้นปลา ผักก็มีสับปะรดแตงกวาหอมใหญ่พริกเขียวพริกแดงแครอทแล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็หอมสดหั่นเป็นท่อนๆสักสี่ห้าต้นมาเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปทำกันแล้วก็ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ แล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมเลย พอเจียวกระเทียมเราก็จะเอาสับปะรดใส่ลงไปก่อน เพราะว่าเราต้องการรสชาติของสับปะรดไอ้ที่เป็นเปรี้ยวนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปทีหลังเราเติมแล้วเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวมาก เสร็จแล้วเราก็จะพวกแตงกวาพริกเขียวพริกแดงหอมใหญ่ แล้วก็แครอทจะใส่ลงไป แล้วก็ผัดผัดผัดดูสักหน่อยแล้วเราจะเอาน้ำเติมไปสักสามช้อนตรงเนี้ยนะ ก็จะพอดีเดี๋ยวผัดผัดไปมันก็จะแห้งเราก็วันนี้เราไม่ใช้ซอสมะเขือเทศ แต่เราจะใช้ซอสพริก ซอสพริกสักสองช้อน แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปสักค่อนๆช้อนแล้วนั้นน้ำปลาสองช้อน จะออกพอดีพอดีเปรี้ยวๆแล้วก็เค็มๆนิดนึงออกหวานๆหน่อยๆแล้วเราก็จะใส่ชูรสลงไปสักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ลองผัดดูว่าผัดผัดผัดดูแล้วเราก็ต้องชิมดูนะครับว่ารสชาติถูกใจไหมว่าถ้าถูกใจก็เราก็เอามะเขือเทศใส่ลงไปเลยเพราะมะเขือเทศเนี่ยถ้ามันเละมันจะทำให้เปรี้ยวขึ้นไปใหญ่เสร็จแล้วเราก็จะเอาของทะเลที่เราลวกเตรียมไว้อะเราต้องเอาไปเตรียมเอาไปลวกเตรียมไว้ซะก่อนเพราะว่าถ้ามันนั่นแล้วมันจะเหม็นคาว พอดูว่ารสชาติถูกใจของที่ทุกอย่างผักผักอะไรสุกแล้วเนี่ย เราก็เอาหอมที่เราตัดเป็นท่อนๆไว้ใส่ ลงไปเลย เมื่อดูว่าสุกแล้วเราก็แยก พวกของทะเลพวกอะไรเนี่ยไว้ต่างหาก แล้วเราก็ตักผักมาใส่ลงล่าง ใส่ลงล่างแล้วเราก็เอาพวกลูกชิ้นพวกอะไรนะใส่ลงไปก่อน อันดับสุดท้ายเราก็จะใส่เอากุ้งขึ้นใส่หน้า มันก็จะดูดีขึ้นไปอีกอย่างก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ เปรี้ยวหวานทะเลของเรา